สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมานะครับ วันนี้จะมาส่งกันบ้าน ISUZU TFR ขับสองยกเจ็ดนิ้วนะครับ กับขนาดยาง สามสิบสอง นิ้วขอบ สิบห้า นะครับ แล้วก็ชุดแต่งเต็มเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ชุดยกด้านหน้ากันก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นชุดยกเจ็ดนิ้วดรอปคานแบบนี้เลย นี่นะครับ ก็เราก็ลูกค้าก็ให้เราจัดกันสะบัดไปด้วยหนึ่งต้นนะครับ อ่า อะไหล่ช่วงล่างนะครับ ก็คือจะให้ Overhaul เปลี่ยนใหม่หมดเลย อย่างพวก ลูกหมากบูชยางอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ที่มันไม่สมบูรณ์ก็ เปลี่ยนหมดเลย แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็จะมีปีกนกยกสูงปรับองศานะครับ แล้วก็โช้ค monotube ก็คือเซ็ตน้ำหนักตามสรีระรถเลยของแต่ละคัน นี่นะครับ ในชุดยกก็จะมีชุดอาร์มค้ำแบบนี้ให้เลย แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ขับขี่ดีไม่กินยาง เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเทิร์นเพลาขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็มีโช้ค monotube เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่มเติมมีเพลาสไลด์มานะครับ นี่เดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ นี่นะครับ ก็คือจะมีเพลาสไลด์มาลูกค้าก็ ให้เราตัดต่อให้เลย นี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตุ๊กตาเพลากลางอะไรทุกอย่างเลย คันนี้จะมีสีช่วงล่างกันสนิมด้วยนะครับ ก็คือหลังจากทำเสร็จแล้วก็พ่นเลย เพื่อความสวยงามนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพามาดูมิติรอบๆรถกัน อันนี้ก็จะเป็นมุมด้านข้างนะครับ คันนี้มีเกาะเหล็กรอบคันครบเลยนะครับ กันชนหน้าบันไดข้าง แล้วก็กันชนท้าย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นมุมด้านซ้ายนะครับ อ่า ชุดแต่งอันนี้นะครับ ก็จะมีคิ้วล้อด้วยนะครับ ยื่นสองนิ้วออกมาปิดล้อพอดี เดี๋ยวเราให้ดูมุมตรงนี้กัน นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะปิดล้อหมดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราพามาดูด้านหน้ากันครับ ตัวนี้ ในกันชนหน้านะครับ ก็จะมีวิน หนึ่งหมื่นสามพันปอนด์นะครับ เป็นแบบสลิง อ่า นี่นะครับ ก็คือเจ้าของ อยากได้เป็นอาวุธติดตัวไว้นะครับ <laughs> คันนี้นะครับจะมีการ modify เครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดด้านในเครื่องให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราก็จะ modify เครื่องเดิมๆนะครับ ก็คือของเดิมมาเนี่ย จะไม่มีเทอร์โบ อันนี้เราก็จัดการใส่เทอร์โบนะครับ สามพัน ปากสี่สี่ ก็มีการ modify เล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ได้เยอะอะไร ส่วนใหญ่ร้อยน็อตตรงรู แล้วก็มีกาดกันความร้อนของน้ำมันเครื่องกับน้ำมันคลัตช์ด้วยนะครับ เอ้ย น้ำมัน น้ำมันเบรกกับน้ำมันคลัตช์ ขออภัยครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นพวก ระบบทุกอย่างเลยนะครับ อะไรที่มันไม่สมบูรณ์แบบก็คืออย่างคอมแอร์ แล้วก็พวกระบบน้ำต่างๆ ก็คือเราก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ ก็คือ ทำให้พร้อมใช้เลย นี่นะครับ คันนี้มีปั๊มฝาสูงด้วย ก็คือทำปั๊มดีเซลวางเทอร์โบ อ๋อ แล้วก็อันนี้นะครับ มี ติดตั้ง power ด้วย ของเดิมไม่มีมานะครับ ก็คือเราก็ใส่ ให้ เพราะว่าทางลูกค้า ให้เราช่วยดูแลให้ อ่า นี่นะครับ ก็คือโดยรวมแล้วก็คือขับขี่การใช้งานก็ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็เดี๋ยวหากเป็นคลิปวิดีโอเพิ่มเติมหรือว่ารูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ท้ายคลิป ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมานะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ